สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ พี่มติ คิดถึงเหมือนกันจินนี่ มา มาช่วยลูกสาวมาช่วยหลานสาวกัน เป็นกำลังใจให้หลานสาว นับต่อกันเลย ขอบคุณค่ะ เย่คุณยาย
ดูดิ
อยู่ในรถ อยู่ในกระเป๋าตั้งข้างหน้าเก๊ะ ยายให้ห้าใบแดงเท่ากับว่ายี่หว่าได้สี่สิบแปดแดงแล้ว
แล้วนี้จะล็อกไง
ก็ล็อกไม่ได้ไง
ได้แล้วเนี่ยเนี่ยมันยังไม่ได้
ก็ล็อกตั้งนานมันไม่ได้
เดี๋ยวปิดห้องด้วยลืมเปิด
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่นิดด้วย มานะ วันนี้หวังว่า หลานน้อยจะได้กำลังใจเนาะยี่หว่าจะได้กำลังใจจากแม่แม่พี่ๆเนาะ ใช่ วันนี้ขอให้ถึงร้อยแดง แม่ขวัญจะไปซื้อของให้ยี่หวา ที่จริงที่มาตั้งแต่เมื่อวานนี้เพราะว่าไปหาซื้อของให้ลูกนะ แต่ว่าเอาไปเอามาจริงๆ โหแพงมากเลยของในในในห้าง ขวัญว่าเราไปซื้อ ในต่อตอดีกว่าเนาะ ชุดหนึ่งแบบโหยเกือบพันไม่รู้อะไรแพงจัง ซื้อในต่อตอได้หลายชุดเลยอะ พี่วันสวัสดีค่ะ ใช่วันนี้เป็นงานใหญ่อีกวันอีกงานหนึ่งนะคะสำหรับบ้านบารมีเนาะครบรอบหนึ่งปีว่าสั่งออนไลน์ดูกันนั่นสิพี่พี่หนึ่ง หอก็เลยโอ้ ไม่กล้าซื้ออะไรเลยอะ ได้เลยพี่วันเจอกันค่ะ ฝากเป็นกำลังใจบ้างนะ ไว้ซื้อของให้ยี่หวา ขวัญก็ทยอยสั่งออนไลน์เอาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย แต่บางอย่างมันแพงกว่ากันเยอะเลย ได้ชุดลูกมาชุดเดียวแบบเกือบพันอะแค่ชุดเดียวแบบโอ้โห สั่งต่อต่อแบบได้หลายชุดเลยอะไรเงี้ย อุ้ย สวัสดีพี่สาวด้วยค่ะ พี่พร เป็นไงบ้าง วันนี้ขวัญอยู่นาวา ครบรอบหนึ่งปี บ้านบารมีนะคะ หวังว่าวันนี้ยี่หวาจะได้กำลังใจเนาะ พายี่หวามาหา มาหากำลังใจไว้ไปซื้อของใช้กัน ยี่หวาก็ใหญ่เอาใหญ่เอาเบลเลอร์เบลเทอร์เลย <laughs> แม่ก็เดินจะไม่ไหวแล้ว ขวัญก็เนาะได้ไม่กี่งานอย่างเงี้ย พี่นิดขอบคุณค่ะมาจบงานนี้ก็จะเป็น อี พี สามของนุ่นและกาละครั้งหนึ่งเดี๋ยวก็มาช่วยกัน สะสมกำลังใจก่อนเนาะมีเวลาอีกสองวัน คุณยายขอบคุณนะคะคุณยายปานีขอบคุณพี่นิดด้วยนะพี่นิดให้หนึ่งแดงเป็น ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่พี่หนูอันสวัสดีครับพี่อันให้สามแดงเท่ากับเป็น ห้าสิบเจ็ด สวัสดีค่ะพี่สวัสดีพี่พี่แม่แม่ทุกคนนะคะแม่แดงจะเจอหลานหน้าฮาดือโอเคเลยค่ะแม่ <laughs> ใช่ใช่เพราะว่าชุดเด็กแป๊บเดียวก็โตแล้วเนาะ สวัสดีกาก เนาะ ก็รอ